รู้ไหมว่า ทุกคนมีส่วนทำให้โลกร้อน แค่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตหายใจก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดหนึ่งออกมาทางลมหายใจ คิดดูว่าประชากรโลกมีอยู่ราวๆ 7,300 ล้านคน หายใจปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากน้อยขนาดไหน ในวันหนึ่งหนึ่งคนบนโลก 7,300 ล้านคนไม่ได้หายใจเพียงอย่างเดียว แต่ละคนมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมทั้งการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เปิดแอร์ เปิดทีวี รีดเสื้อผ้า เล่นมือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดต้องใช้พลังงาน และปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา ปกติเรารับประทานอาหารวันละ 3 มื้อ วัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารมาจากแหล่งต่างๆ ยิ่งมาไกลจากต่างประเทศยิ่งต้องใช้พลังงานไปกับการขนส่งมาก การประกอบอาหารต้องใช้พลังงาน และปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา การไม่คัดแยกสิ่งที่ใช้ได้ออกมาจากขยะทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากร นอกจากนี้พลาสติกโฟมย่อยสลายยาก และถ้านำไปเผาจะทำให้เกิดสารพิษทำร้ายสิ่งแวดล้อม ในส่วนของเศษอาหารจะบูดเน่า ปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกออกมา เมื่อจะเดินทางไปแต่ละที่เราใช้รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ รถเมล์ รถตู้ รถบัส รถไฟ เครื่องบิน พาหนะเหล่านี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา ก๊าซเรือนกระจกที่เกิดตามธรรมชาติ และจากฝีมือของมนุษย์จะขึ้นไปรวมบนชั้นบรรยากาศ และปิดกั้นความร้อนไม่ให้ออกสู่นอกโลก จึงเกิดภาวะโลกร้อนทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ตามมามากมาย อย่างที่เห็นทางสื่อต่างๆ และเราจะช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไรบ้าง เราไม่สามารถกำจัดก๊าซเรือนกระจกบนชั้นบรรยากาศโลกได้ ต้องปล่อยให้สลายไปเอง ขึ้นอยู่กับชนิดของก๊าซนั้นๆ บางชนิดสลายไปในเวลาไม่กี่ปี แต่บางชนิดอาจคงอยู่ยาวนานกว่านั้น ถึงจะไม่สามารถกำจัดก๊าซเรือนกระจกได้ แต่ทุกคนสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ ประหยัดการใช้พลังงาน ปิดน้ำ ปิดไฟ เมื่อไม่ใช้ เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า เป็นแบบประหยัดพลังงาน หรือการหันมาใช้พลังงานทดแทน พลังงานสะอาด ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ ปลูกผักสวนครัวทานเอง หรือซื้อวัตถุดิบประกอบอาหารจากแหล่งใกล้บ้าน ซื้อผักผลไม้ตามฤดูกาล ลดการใช้พลังงานในการขนส่ง รวมทั้งนำเศษอาหารไปทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ลดการใช้พลาสติก โดยเฉพาะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง แยกขยะก่อนทิ้ง นำสิ่งของที่ใช้ได้มาใช้ประโยชน์ หรือจำหน่ายเพื่อนำไปแปรรูปผ่านกระบวนการรีไซเคิลช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ การช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่ยั่งยืนที่สุด คือการปลูกต้นไม้ ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้เป็นอย่างดี ช่วยบรรเทาวิกฤตโลกร้อนที่จะเกิดขึ้น หาโอกาสปลูกต้นไม้ หรือถ้าไม่มีพื้นที่อาจปลูกไม้ดอก ไม้ใบ ลงกระถาง เพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ ช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกวันนี้ เพื่อโลกที่สวยงามและยั่งยืนต่อไปในอนาคต ทราบหรือไม่ว่าเพียงแค่เลือกซื้อเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถือได้ว่ามีส่วนช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย ง่ายๆ เพียงแค่เราสังเกตฉลากคาร์บอนที่ติดอยู่ตามผลิตภัณฑ์ต่างๆ นั่นเอง แล้วฉลากคาร์บอนคืออะไร ฉลากคาร์บอนคือเครื่องหมายที่ติดอยู่บนตัวสินค้า เพื่อสื่อสารให้เราทราบว่าสินค้านี้มีการดูแลจัดการเรื่องก๊าซเรือนกระจก ประเทศไทย โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ได้พัฒนาฉลากคาร์บอนขึ้นมา 3 แบบ ก็คือ ฉลากแรกเป็นฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ เป็นฉลากที่แสดงปริมาณของก๊าซเรือนกระจก ตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ การผลิต การขนส่ง การใช้งาน และการกำจัดซากผลิตภัณฑ์หลังใช้งาน ผู้บริโภคอย่างเราๆ ก็จะได้เห็นความตั้งใจของผู้ผลิตที่มีการแจกแจงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากการผลิต และสามารถเป็นข้อมูลเปรียบเทียบในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์มากกว่า1,000 รายการ ฉลากตัวที่ 2 ฉลากลดคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ หรือเรียกง่ายๆว่า ฉลากลดโลกร้อน ฉลากนี้เป็นฉลากที่ให้การรับรองว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้ผ่านกระบวนการที่ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ฉลากที่ได้รับฉลากลดโลกร้อนนั้น ก็ต้องมีการคำนวณค่าคาร์บอนฟุตปรินท์ของปีฐานเสียก่อน แล้วจึงนำการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของปีปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับค่าในปีฐาน หากได้น้อยกว่าอย่างน้อย 2% ก็จะสามารถติดฉลากลดโลกร้อนได้ ผู้บริโภคอย่างเราๆ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ติดฉลากลดโลกร้อน ก็มั่นใจได้ว่ามีส่วนช่วยสนับสนุนสินค้าที่ลดก๊าซเรือนกระจก ลดโลกร้อน ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับฉลากลดโลกร้อนกว่า 500 ผลิตภัณฑ์ ฉลากที่ 3 ก็คือฉลากคูโหมด ฉลากนี้เป็นฉลากที่ให้การรับรองกับเสื้อผ้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการซับเหงื่อและระบายความร้อนได้ดีทำให้สวมใส่สบายไม่ร้อนอบอ้าว เสื้อผ้าที่มีฉลาก Cool Mode เมื่อสวมใส่จะให้ความรู้สึกเย็นสบายโดยไม่ต้องเร่งแอร์ให้เย็นมากทำให้ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าและเป็นการลดก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วยรู้แบบนี้แล้วเวลาซื้อของก็อย่าลืมดูฉลากคาร์บอนในผลิตภัณฑ์กันด้วยนะครับให้การเลือกซื้อสินค้าเป็นส่วนหนึ่งของการลดปัญหาโลกร้อน ลดโลกร้อนคุณช่วยได้
สาระดีๆกับ TGO ตอน ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร สวัสดีครับน้องๆ ผมกัปตันทีโก้ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ น้องๆสังเกตกันไหมครับว่า ปัจจุบันโลกของเราเกิดภาวะอากาศร้อนจัด มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ ภาวะเช่นนั้นกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ ซึ่งเราเรียกว่าภาวะโลกร้อน หรือ global warming นั่นเองครับ ภาวะโลกร้อนเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มีสาเหตุหนึ่งจากการกระทำของมนุษย์ ที่สร้างก๊าซเรือนกระจกมากเกินสมดุลของธรรมชาติ ก๊าซเหล่านี้ลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศของโลกครับ และเกิดเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจก เหมือนมีกระจกกั้นโลกเอาไว้ครับ โลกจึงไม่สามารถระบายความร้อนออกไปยังนอกโลกได้ดีนัก ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่า ภาวะโลกร้อนครับ จะพบว่ามี3สิ่งที่สัมพันธ์กัน นั่นก็คือก๊าซเรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจก และภาวะโลกร้อนครับ สิ่งแรกคือก๊าซเรือนกระจก จะมีทั้งก๊าซที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน และก๊าซที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนน้อยกว่าครับ ส่วนปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือการที่ความร้อนถูกกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศ คล้ายคลึงกับโลกมีกระจกกั้นเอาไว้ โดยแสงแดดสามารถส่องผ่านให้ความอบอุ่นภายในโลกได้ แต่กระจกก็กั้นไว้ไม่ให้ความร้อนบนโลกสะท้อนออกไปได้ครับ ซึ่งถ้าก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศอยู่ในระดับที่เหมาะสม ก็จะทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกคงอยู่ในระดับปกติ คือมีทั้งการรับและการคายรังสีความร้อนครับ แต่ว่าในปัจจุบันก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่มีมากเกินไปทำให้เกิดการกักเก็บความร้อนไม่ให้สะท้อนออกนอกผิวโลกส่งผลทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือโลกของเราจะมีอากาศที่แปรปรวนฤดูร้อนก็ร้อนจัดฤดูหนาวก็หนาวจัดหน้าแล้งก็แห้งแล้งจัดพอถึงฤดูฝนก็เกิดพายุฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมยังไงล่ะครับ และถ้าหากมนุษย์ยังไม่ช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ ปัญหาภาวะโลกร้อนก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากทุกคนหันมาช่วยกันร่วมมือกันทำให้ก๊าซเรือนกระจกลดน้อยลงทั้งจากครัวเรือนโดยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและการเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในส่วนของภาคการเกษตรโดยการไม่ทำลายพื้นที่ป่าและไม่ใช้สารเคมีที่สร้างก๊าซเรือนกระจก ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมก็ด้วยการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าเลือกใช้พลังงานสะอาดไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก็เป็นการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนได้แล้วครับ มาติดตามสาระดีๆกับ TGO ได้ใหม่นะครับ บ๊ายบาย